สินค้ายามเย็นครับพี่น้องนะฮะบรรยากาศหลังฝนตกครับผม สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทาง YouTube ที่รักและเคารพทุกท่านครับวันนี้ก็ มีสินค้าเอามาให้ชมเอามาให้ดูนะครับพี่น้องท่านใดที่สนใจก็กริ้งกร้างติดต่อกันเข้ามาได้ครับผม นี่นะฮะวันนี้มีเจ้าคอมแพคครับพี่น้องนะฮะเป็นเหล็ก นะครับขนาดกี่ยูพี่น้องผม กะคร่าวๆครับผม2 4 6เนาะ 6U ครับพี่น้องนะฮะ เป็นเหล็กไม่มีฝานะครับสามารถใส่เครื่องปรุงได้นะครับตัวนี้ ใส่ไมลอยได้นะครับผมใส่ไมลอยได้นะฮะนี่นะครับผมคอมแพคยังสวยเลยไม่มีฝานะครับ 1,300 บาทครับพี่น้องนะครับผมจัดเลยครับผมรวมจัดส่งทั่วประเทศ 1,450 รับเองที่เมืองบุรีรัมย์ 1,300 ครับ มิกเซอร์ครับผมหลุดจองครับพี่น้องนะนี่สวยๆเลยครับผมยามาฮ่ากล่องยังครบนะครับตัวนี้นี่ครับผมสวยๆเลยครับผมนะฮะตัวนี้เป็นรุ่น6ช่องนะครับตัวนี้เอาไปเลยครับ 1,300 บาทครับพี่น้อง 1,300 บาทนี่นะฮะสวยๆเลยครับผม 1,300 บาทนะครับผมแล้วก็มาดูในส่วนของไมลอยนะครับมาอีกแล้วครับผมตอง3สวยๆเลยพี่น้องนี่ นี่ครับผมไม่รู้จะสวยไปไหนแล้วครับนี่ นะครับเป็นของไมโครเทคตอง3นะฮะ นี่นะครับมีชุดย้ายเสาครบนะฮะยางกันกลิ้งเสาหลังนะครับผมมีในส่วนของสายแจ็คให้นะครับผมแล้วก็ชุดย้ายเสานะครับมีครบครับผมหัวไม้ยังสวยอยู่เลย 2,200 บาทครับพี่น้อง 2,200 ตัวนี้รับเอง 2,200 นะครับรวมจัดส่ง 2,300 บาทตัวนี้สภาพยังใหม่คลื่นดีคลื่นใหม่นะครับผมตัวนี้เป็นตอง3นะฮะมาดูในส่วนของตอง7ครับผมตัวนี้จะเป็นรุ่นตอง 7S นะครับตัวนี้เสียงดีเสียงหนาครับผมนี่หัวไม้ยังสวยอยู่เลยตัวนี้มีตัวครอบด้านล่างแบบนี้ให้นะครับนี่นะครับถลอกนิดนึงครับผมไม่มีผลนะครับแต่ว่าตัวนี้เสียงดีผมเทสแล้วนะครับไฟสวยด้วยนี่นะเห็นไหม นี่แจ้งสถานะแบบนี้เลยเนี่ยแล้วก็ปิดครับผม สวยงามครับผมตัวนี้ กล่องสวยนะครับแต่ว่าไม่มีไอตัวฟองน้ำตัวนี้พี่น้องเนี่ยไม่มีตัวนี้ครับผม มันหายอ่ะนะครับก็จะใส่ไปให้แบบนี้เลยนี่จะใส่ไปให้แบบนี้เลยนะครับตัวนี้ถ้าใครเอา 2,500 บาทนะครับตัวนี้ 2,500 บาทคลื่นใหม่เสียงหนาเสียงดีรับสัญญาณได้ดีด้วยนะครับ 2,500 ครับตัวนี้จะแพงกว่าตัวนี้เป็นรุ่นตอง7นะครับตัวตอง3 2,200 บาทครับผมนะฮะแล้วก็ ดอกนะครับผมมีแค่นี้แหละครับสินค้าวันนี้ไม่เยอะครับพี่น้องพอได้ให้ชมให้ดูนะครับ ดอกครับผม E 200นะฮะเป็น E 200สวยๆแล้วครับพี่น้องนี่นะครับสวยมากครับตัวนี้นะครับมีอยู่2ดอกครับผมดอกละ 1,000 ถ้วนนะครับดอกละ 1,000 ถ้วนรวมจัดส่งดอกละ 1,100 บาทนะครับรับเองดอกละ 1,000 บาทนะครับแล้วก็ XL ครับพี่น้องนี่ใครหาเอาไปขับ12นิ้วข้างละ2ดอกนี่ เนี่ยครับผมเป็น power 3U สวยมากครับผมนี่นะครับตัวนี้ได้มาจากโรงจำนำนะครับอย่างแจ๋วเลยนี่นะครับสวยมากตัวนี้ นี่นะครับ ตัวนี้ 2,900 บาทพี่น้อง ใหม่มากตัวนี้เนี่ย ดูอะหูเนี่ยแบบ ดำปื้ดเลย เนี่ยครับผม 2,900 บาทครับพี่น้อง สนใจทักมาเด้อนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเหล็ก1,300 มิก1,300ไมตอง3 2,200ไมตอง 7S 2,500 ดอกละ 1,000 เอ้ย 1,000ถ้วน แล้วก็ power 2,900 นะครับ สนใจเบอร์โทรศัพท์ผมทิ้งไว้ให้ด้านล่างแล้ว โทรมาเด้อพี่น้องเด้อ